คือจะประเดิมแล้วว่างั้น
สวัสดีครับ กินเที่ยวเดี๋ยวกลับมาถึงเรณองฟาร์มเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เดินทางไป ภาคเหนือนะครับ จังหวัดแพร่มา ถึงบ้านครับพอดีน้องๆเขาทำกับแกล้มไว้ให้นะครับ นี่เดี๋ยวจะมารีวิว ลาบเป็ดเทศครับผมฝีมือใครครับเชฟใครแนะนำตัวกันเลยเชฟแนะนำตัวกันเลยครับ
เชฟหม่ำ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ลาบเป็ด
ใส่ยาอะไรให้เปล่าครับลาบเป็ดเป็ดอะไร
เป็ดเทศครับ
มันร้องไงครับ รสชาตินี่รู้สึกว่า หอมมะนาวนะครับ ใส่แต่มะนาวทั้งดงนะครับ ไม่ได้ใส่ต้นมะขามเลย พูดไปน้ำลายก็ไหลไปแล้วนะครับ เนื้อเน้นๆใส่ หนังย่างด้วยนะครับ ผักเป็นกำมังครับผม เขือเทศเขือเทศ
อ้าวเฮ้ย
ดูน้องเยี่ยมจริง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อร่อยไหม
ที่โครง
เป็ดเทศ
ต้มเป็ดเทศ เชฟอะไร
ครับ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมเชฟไทยจากต้มซี่โครงเป็ดครับ
รสเด็ดคืออะไร
รสเด็ดคือรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มนี่มาก่อนแล้วก็หวานตามติดปลายลิ้นนิดนึง
ลองชิมนิดเปรี้ยวเค็มนิดหน่อย
หัว
กินหัวด้วยดิ
มีหัวเป็ดด้วยไง เป็นตามที่พูดไหม
มาก่อนแล้วก็หวานตาม ติดไปติดไปติดไป
เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดัง รสชาติพอใช้ได้ครับผม ผมว่าผมเจอหัวใจครับผมเป็น signature ของชามนี้เลยนะครับ ขอเป่าก่อนนะ ปิดท้ายครับติดคอครับผม สวัสดีครับไปแล้วกินลาบไปก่อน